ファミリー。 อากาศร้อนบ้านพักตาอากาศใหม่ๆเลย มันตัดเหรอ oh. <laughs> Awaan ko op yonest Dua op mas Ja, Jones. Jones får fisk. En fiska på land. Finkadukkar. Han är mycket. Det är en lapp, Ja. Lapp. patches. kan lima på här. Nej, in i munnen. Jag kan lima på två meter. Tack. Tack. Vilka är kan Joanes. Jonas, är det? พักผ่อนพักผอนแบบนึน่งว่าสันอีกคนนึงบบมุยอมผักคนทีกเดกนอยเด็กเชฟคอมมึงเหรอ,อ,อคนหนึ่งบุยอมผักดูว่าิมานมาไยังมาแล้วมาแล้ว ันนี้เรามากับสังทองนะคะสังทองเรียกปลาตาเต็มทั้งดเ่นเรยายนอ้ยามาแห้ง่ะมาแห้งอรุรงเเดี Alors, ja, même, ah <t its> <t its> ๋ยว बेटी नै यति नै नाम दिउ <if> you <laughs> แบ,บปก,ก,ก,กปลาค่ะแบกปลาขึ้นเขาค่ะ <laughs> ไโอยห<น> <laughs> ง,ง,ง่าย่อง่ายลังลอบนี่ต้องแบกขึ้นเขาเพราแม่พีน่น้อ้ยแบบปกปลา มาแลคะ